สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafanมื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสเพื่อนๆก็มีแต่ความสุขความโชคดีเนาะค่ะเนาะทุกบ้านทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาไวๆค่ะคำผู้เหลือมีเวลาก็มาค่ะกาแฟดำบ้านสวนมื้อใหม่วันใหม่หอมๆต้มต้มสุกใหม่ๆฮ้อนๆอยู่นะค่ะนี่กับเด้อค่ะเบิ้งนี่ค่ะปั่นข้าวเหนียวกระติบข้าวเหนียวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะโอ้อายอันนึ่งข้าวเหนียวมื้อกินค่ะคู่มื้อเด้อค่ะอ่ะกินกับกาแฟเนี่ยค่ะแซ่บมีแฮงข้าวเหนียวเป่าๆเด้อจ้ะเด้อข้าวเหนียวเป่าๆฮ้อนๆเนี่ยค่ะกินกับกาแฟดำแซ่บแฟนเอ้ยก็ปั้นบักใหญ่อะแบบง่ายๆบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมาแฟนก็กินกันเนาะค่ะเห็นเอ้ยกินบ้างเลยกินข้าวเหนียวกับกาแฟอายเอาข้าวเหนียวมื้อเมื่อกี้เพราะว่าอันสมาชิกใหม่อันหมูน้อยสามตัวเมื่อคืนนี้โดนหมากัดตายหมดเลยค่ะโดนหมาเพื่อนบ้านกัดอายเพิ่นก็เลยมาบอกอันเมื่อเช้านี้ตื่นมาแล้วมันเป็นคนตื่นเช้าเนาะค่ะเนาะตอนตีสามเพิ่นเลยตื่นมาเพิ่นเลยบ่ได้ยินเสียงมันก็นึกว่าหมูน้อยเพิ่นนอนมุดอยู่นำเต็นท์ซิค่ะบ่เห็นเลยไปเกลี่ยไก่เพิ่นก็บ่เห็นออกมาเพิ่นเลยย่างเลาะเลยเอาไฟกาดๆไปสวนมันใหญ่เนาะค่ะเนาะเห็นหมาสี่ห้าตัวอันตาป่องแป๋วอยู่ทางพุ่นซนอันหัวพุ่นค่ะเพิ่นเลยย่างไปเบิ่ง ไปมันเห็น เห็นอันหมูอันตัวนึงอะมันยักษ์ใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ ตัวที่เอามาทีแรก กำลังหุ้มกันอยู่ค่ะแต่ว่ากัดตายซะพันคาบไป แต่สองตัวน้อยหั้น สงสัยกินมาแล้วค่ะหมา หมามันหลายค่ะ ก็ว่าพันบ่ได้ <coughs> ก็เลยบ่มีน้องหมูซ้ำค่ะมื้อนี้ เมื่อวานนี้ยังยินนำ ยังยินน่ะเอ้ยตุ๊กตาอยู่มื้อนี้พันเหี้ยซะมิดจิ้มซิม อืม กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะอีกมื้อนึงถ้วยใหม่เนาะค่ะเนาะกาแฟดำบ้านสวนค่ะก็ใส่เรื่องหมูน้อยเมื่อวานนี้เห็นนั่นย่างกันอยู่สามตัวมื้อนี้พันบ่มีจักตัวค่ะโดนหมากัดตายแล้วอ้ายก็เศร้าไปหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะก็บ่ติมันเป็นบ้านสวนว่ามันเลี้ยงแบบบ้านๆปล่อยสิค่ะก็อยู่มาได้อาทิตย์นึงแล้วเลยค่ะแสดงว่าหมานี่ก็มาอันมาเฝ้าอยู่แต่ว่าบ่เพิ่นฉลาดเนาะค่ะเนาะหมาก็ได้เพิ่นก็หาจังหวะอ่ะก็ก็ยังดีที่ได้ถ่ายรูปมันไว้เมื่อวานนั้นก็วิดีโอวิดีโอก็ถ่ายไปอยู่ก็น่ะลงอยู่ดอกค่ะแต่ว่าเว้าให้ฟังมื้อนี้พันบ่มีซะค่ะอันสมาชิกใหม่อันเหี้ยหมดแล้วอ่ะเออเพื่อนๆมีแต่ความสุขทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะมื้อใหม่วันใหม่โชคดีทุกคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ